โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในเกม เกมอืมบิ๊กบิ๊กคนเอ่อชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรเนี่ยเราอ่านภาษาเราไม่ออกเลยครับ โอเค มา เริ่มกันเลย อืม อะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้ความเสียเวลา ไป let's go เออเอาด่านนี้ นี่สุดยอดมากเลยทุกคนคิดว่าไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูสิอืม โอเค มาแล้วมาแล้ว เย้นี่ เย้ฉันมาแล้วอืมไหนขอดูคะแนนหน่อย นี่ นี่ จะดีที่กินที่ดี อุ้ย คนนี้มาแล้วโอ้จัดดี ฉันคือบรีเดย์นะ เออ ยินดีที่ได้รู้จัก เฮ้ย คนนี้เหรอ นายใช่ไหม เออ ใช่ นี่มันเราแหละ คนนี้นะใช่แล้ว เราแหละ ฉันชอบลูกซองมากกว่า เพราะว่าลูกซองทำได้ดีมาก โอเคเพิ่มระดับเสียง มามาแล้วโว้ยทุกคนเตรียมพร้อมใจ ทุกคนเตรียมใจไว้ ไปกันเลย
The safe zone has been redefined.
โอ้ฉันไปก่อนแล้วโว้ยคนนี้ ใจอะไรว่ายไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม ไม่เอาตรงนั้น เอาตรงนี้ดีกว่า ว้าวสุดยอดไปเลยไว้เลย โจมตีมันโยโว้โว้ไอ้จิ๊บกระโดดล่มมาเลย แล้วฉันตามไปกับคุณนะ อืมอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย ก็ต้องเป็นของฉันเอ้ยไม่ดี เรามีอันนี้อยู่ว่ะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ โอเค เว้ยเหมือนได้เสียงใครอ่ะ เฮ้ยนั่นไง นอน นี่นะเอาเอาเอา คือว่าโจมตีฉันเหรออย่ายอม
We're under
เร็ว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  มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าไม่มาไม่มาไม่มา มาเปล่ามาเปล่าเปล่าไม่มาไม่มาไม่มา โอเคโอเคโอเค
Using bandage.
เธอมาเปล่ามาเปล่ามันมาแล้ว
Head to the target. Protection barrier up and running.
ว้าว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 เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ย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  เฮ้ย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 
Enemy.
ไปไปเลยสมหน้าสมหน้าดิ
Enemy.
กระจอกนี่ไงกระจอกกระจอกอ่ะกระจอก นี่นะสมหน้า สมหน้าดิ
Enemy close by.
อืมอืมอืมโว้เจ๋ง ไปเอ้ยไปตามกับเลข สี่เร็ว
The safe zone is shifting.
ไปที่เลขสี่เร็ว มาแล้วอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร โอเคมาพี่ละ
Loadout airdrop incoming.
เอาได้ นี่นะผมเป็นสไลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
Loadout call in.
นี่นะสมหน้า อืมเฮ้ยโอ้โห มาตอน ไหนเนี่ย
Taking hits! Enemy spotted!
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอนี่นะ
Target eliminated.
ได้แล้วนี่ อุ้ยมีของหลายอันมาก ฉันเลือกอันนี้ อืมเอาอะไรอีกนะอันนี้นี่ เออไม่เอาอ่ะเอ้า
Reloading.
เจ๋งอันนี้เจ๋ง
Weapon here.
อืมกระสุน อืม เออไม่ใช่ดิ แบบนี้แหละไปบีตาปูโจมตี ร่วมกันสู้ร่วมกันรบ ไปบีตาปู เอออะไรของฉันจะจะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของฉันของฉันเองไม่มี
Weapon here.
อะไรกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยว
The safe zone has been redefined.
เดี๋ยวเดี๋ยว น้อยแน่ ตรงนี้มีไหมไม่มีอะไรวะเนี่ย เจ้า มาเปล่ามาเปล่าไม่มาไม่มาไม่มา ไอ้มามาดิเออเจ็บนี่นี่
Head to the target.
ความสปีดเร็วกว้าง ถ้าใครอยากโหลดเกมได้ก็มาได้เลยนะครับเนี่ยอืม ยินดีไม่มีสปีดนะ อุ้ยรีบรีบตามไปดีกว่ากลัว ตามไปตามไปรอเราด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะมากเลย เดี๋ยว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 ปาสักหน่อย ไป มีระเบิดจะตี ไปกันเลย ไปสิ โบกมือเพื่อ เอาเอาเอา ไปเลยไปเลย โอเคไปแล้วโจมตีมา อืมยิงมาเดี๋ยวพวกเราหยุดยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร อืมสมหน้าสมหน้าดิ นี่ไม่มี
Head to the target.
พลังสุดโจมตี
Reloading.
อืม เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปในนี้ถ้าเกิดเข้าไปในนี้มีหวังตายแน่ๆเลย ฉันไม่กล้าเข้าไปเลยอ่ะเฮ้ย ไม่มีสถานการณ์แย่มาก สถานการณ์เริ่ม เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มแย่มากแล้ว เริ่มแย่มากแล้วมีศัตรูอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นคนสถานการณ์เนี่ยอ๋อฉันอยากไป เอาด้วยเอาด้วย
Head to the target.
The safe zone has been redefined.
ฉันได้มาแล้วโอ้ยตังของฉัน ฉันเป็นคนได้ก่อน ไปตื้อตุ้มอืมได้แล้วไปพี่ ดาโป โจมตี ร่วมกันสู้ร่วมกันเริ่ม
Protection.
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ระบบ
U A V support called in.
ป้องกันอะไรสิอะไรวะ โอเคไป โซที่เราของเราเราก็จะ เอาดิเอาจะอืมแบบนี้อืมไปกันเลย
Head to the target.
จะมาวนเพื่อ โจมตีมา เดี๋ยวตามไปกับสองคนนั้นเชบ เพื่อเป็นแก๊งร่วมทีมด้วย
U A V support called in.
ด้วยกัน
Heading to the target.
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
Enemy there.
เสียงอะไรเฮ้ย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  สถานการณ์นั่นสถานการณ์นั้นนี่นะยิงตูดแม่มเลย นี่สมหน้าสมหน้าดีสมหน้าดี โจมตีสุดยอดไปเลย เติมกระสุนก่อนโอ้ยกระสุนไปเหลือหนึ่งนัดอะไรวะเนี่ย
Reloading.
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
U A V support called in.
อะไรอะไรอะไรเอาของโทรศัพท์ค้างอะไรวะเนี่ย เอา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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะสมหน้า
Enemy squad wiped out. I'm under attack.
อ้าวชิบหายแล้ว ไปไปไป
Enemy there. Reloading.
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเออสงสัยว่า ว่าจะไปที่อื่นแล้วมั้งเอาอะไรวะเนี่ย ไปเปียโป ไปปีดากาวจงที่มั
The safe zone has been redefined.
นว้าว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 เกือบเกือบเกือบอืมเกือบ เสียงอะไรวะ อุ้ยเราก็ต้องตามเด็กคนนั้นไป อืม อืม อุ้ยโคตรช้าเลยว่ะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เจออืมมันเหลือกี่คนห้าคนเหรอหาไม่เจอเลยนะ มันอยู่ไหนอะ
Head to the target.
ร่วมกันสู้ร่วมกันแล้ว ห้าคนฉันก็ไม่เป็นไร สู้ได้ อืม
Weapon here.
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเคมา อืมไปกันปีตาโป โอ้อาเชิบนี่นี่นี่เห็นบันไดอยู่ จบตี
The safe zone is shifting.
มีอะไรไหมอืมไม่มีไม่มีไม่มี
Loadout airdrop incoming.
มีอุ้ยชัดขึ้นนะเนี่ยชัดขึ้น
Head to the target.
โอเค
Taking fire.
ว้าวว้าวว้าวสงสัยไม่ได้หรอก
Spotted.
นี่นะ
Mega kill!
ฮ่าฮ่า เย้ สุดยอดธรรมชาติ เออ นี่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 เดี๋ยวลองดูมาสิฮะห้าจำนวนสังหารเหรออะไรวะเนี่ย มาลองดูสิอืม เออจำตี นี่เนี่ยสมหน้าสมหน้า เฮ้ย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 ไอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำตีตัวปลอมนี่นะสมหน้า โอเคไปต่อไปต่อโจมตี นี่นะสมหน้าสมหน้าสมหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะอืมโจมตี เออเอาจริงๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงๆนะทุกคนว่าว่าชนะหรือแพ้ก็ไม่เป็นไรนั้นเริ่มใหม่ได้ ถ้าชนะแพ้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 ไม่ต้องเล่นเลย ไม่ต้องเล่นเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ผลโอ้เราได้เอนเกจใหม่แล้วเว้ย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม สำเร็จ เออเรา สามารถรับได้สิบสี่นะ ทีเออเออเออ เฮ้ย เออเจ๋งดีเออ อืม นี่ไงโว้วนั่นมันอะไรกันน่ะ ได้รับอะไรทั้งสิ้นอะไรแบบนี้ ว้าวเอ้ยอันนี้ดีกว่า เจ๋งดี โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ยแต่มันทองอะเราทองไม่มีอะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นอะไรอะ ฮะ อืมของขวัญใหม่ก็คืออะไรบ้างนะ จะนี่ได้แล้วโอ้เรามีทองแล้ว มาซื้ออะไรได้นะ โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ว้าวอันนี้ก็เจ๋งเจ๋งดีว้าวสวยมากสวยมาก สวยมากดิสวยมากเห็นคนของสวยมาก เพื่อป้องกันจากพระอาทิตย์ที่เกิน โอเคเริ่มเลย ไม่อนุญาต เติมเงินบัญชีเยี่ยมชม กรุณาผู้ ผูกบัญชีอะไรนะก่อน อืม ยังไงเนี่ยอะ ผูกบัญชีเหรอ อืมแค่นี้มั้ง โอเคเรียบร้อย นี่เออไม่ใช่ดิอ้าวเฮ้ยมันเปลี่ยนมันจากไหนกันนี่ เนี่ยค่ะ โอ้ย นี่อันนี้ก็ได้ เอ้ยอะไรนะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เหรอ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อืมมันไม่เห็นเจอ อะไรวะ นี่ เออ เออ ว้าพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า มีแถมเรานี่ก็ก็อายุแปดขวบเอง แล้วแล้วทำไมถึง ถูกบัญชีด้วยเนี่ย แถม แถมให้แม่ผูกแต่ผูกก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มันยังมีอันอื่นนี่สุดยอด โอ้ยเอ้ย อะไรอะอะไรอะ อุ้ย อุ้ยเจ๋ง เจ๋ง เจ๋งเลยอู้เจ๋งเลย อุ้ยเจ๋งเจ๋ง น่าสนใจน่าสนใจอันเนี้ย ฮะ อืมโว้ นี่นี่เดี๋ยวผูกอันนี้ไว้ก่อนเฟิร์น นี่ นี่ นี่สวยไหมทุกคน เจ๋งเลย เจ๋งเลย เอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อะไรอีกนะว้าว อะไรอ่ะทุกคนมันคืออะไรอ่ะ อืมไม่มี ไม่มีว้าว ว้าวอันนี้ดาบสวิตเกรม เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดอืมไม่มี อืม อ๋อรู้แล้ว โอ้เจ๋ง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 อุ้ยถ้าเกิด นี่ก็ได้แปดร้อยเองอ่ะ ถ้าเกิดได้เดี๋ยวเกิดได้ห้าพันนะเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรทั้งสิ้นเลย <laughs> มาเริ่มกันเลย อืมเออไม่ใช่ดิ อาชีพนี่ชีวิตประจำวันของเรา อืมไม่มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โหเจ๋ง โอ้ผมชอบเพลงนี้มากเท่าไหร่อ่ะหน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่น เออ ซื้อเลยดีกว่ามา ซื้อ อ้าวอะไรวะ ซื้อก็ไม่ได้ฮะผูกบัญชีอีกแล้วโอ้ย อะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ที่สามพันก็ได้ อืมมีอะไรวะโอ้โห ซื้ออะไรก็ไม่ได้อะไรมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สี่นาทีบ้านแกสิเออเอาเออ นี่อันนี้ดีกว่า เฮ้ยได้แล้ว บายโจมตีมัน รอรอจับคู่ เฮ้ยเหนื่อย โอเค ตอนนี้อุ้ย อุ้ยมีอัปเกรดใหม่ว่ะเป็นรูปม้า ม้าสุดเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋งด้วยไอ้หมาเป็นหัวม้านี่ไงเออใช่แล้ว เอานายเป็นหัวม้าได้ไงเออใช่จะไม่เห็นมีอะไรเลยเกิดขึ้นแบบนี้ ไป มามามาเดี๋ยวฉันฟื้นคืนชีพ ไปไปไปโจมตีมันโอ้หยุดยังไม่ได้ เมื่อกี้อะไรวะ โอ้ยทำไมมัน เฮ้ยอะไรวะ ตรงนั้นอะไรวะอืมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ โอ้นี่สมหน้าสมหน้าโอ้ยตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มี มีใครบ้างเฮ้ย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  เอาดิเอาดิเอาดิ หมูคนนี้เหรอหมูคนนี้เลยเหรอเอาดิผมส่งได้อือเอาดิเอาดินี่นะ แน่สมหน้าสมหน้าสมหน้า เอาอะไรบ้างนี่สมหน้าสมหน้าเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ นี่แน่แกพูดวุ้นกันสิบ้านแกสิ อืม อืมสุดยอดมากเลยโอ้ไปเลยโจมตีมันนี่นะคิดว่าจะสู้ได้เหรอ
Bullseye. Reloading.
สู้สู้สู้นะไม่เอา ไม่เอาทำยังไง ไม่เอา นี่นะสมหน้าสมหน้าสมหน้าไอ้ไอ้ไอ้อือ พระเจ้าอะไรวะเนี่ย
Reloading.
อ่ะนี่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 แบบนี้เลยสมนะ เจอเวลาสมหน้าคนอื่น <laughs> จริงจริงจริง โอเคโอเคโอเค มามามาจมตีมา มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้นี่นะสมหน้าอือ นี่นะ อะไรเนี่ย อ๋อ คืออะไรอ่ะ อู้ตุง มามามาอืม ตูมต้องตีมันนี่นะสมหน้าโอ้ยเกมันลอยได้ไง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือเพราะคนนั้นแน่ๆเลย ตอนนี้แหละ เอาหายไปเฉยอะไรวะเนี่ย
I'm in trouble. Enemy spotted.
ตอนนี้แหละโอ้ยโอ้ยกระสุนช้ากระจอกอ่ะ
Enemy hit.
กระจอกว่ะ ตอนนี้แหละไปกันจมกันไปโอ้พวกเราจิตยังไม่ได้จูนไปแล้วไปแล้วเหลือโลกโอ้โอ้ยแกโจมตี ทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วนี่ใช้แบบนี้ เฮ้ยแกโจมตีมา มันว้าวว้าวนี่แน่สมหน้ายิงหัวไปดิ ไปไปไป มีอะไรบ้างวอทุกคนหยุดยังไม่ได้
Incoming grenade!
ไปเลยโจมตีมา โอ้ทุกคนหยุดยังไม่ได้โอ้นี่นะสมหน้าสมหน้าไปดิ สมหน้าไปดิเฮ้ย
Enemy spotted!
เฮ้ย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 ใครมาปะ
I'm in trouble.
เฮ้ยนี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเพื่อนมาทางนี้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมไม่เห็นรอ รอเลยเฮ้ยมาดิมาดิ นี่นะสมหน้าสมหน้า เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนนี่นี่นี่ นี่ไม่เลยไม่เลยเฮ้ยเฮ้ย
Enemy hit!
โอ้ย ไม่ได้ชมโอ้ยดีนะ
Luna, you.
เฮ้ยเฮ้ยอ่าน
Taking fire!
ไว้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  โอ้มากระจอกนี่เนอะอืม โอเคตอนนี้เลยนี่สมหน้าสมหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
Incoming grenade!
เออสมหน้า
Luna, you got
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเยือนซ่อนก่อนตอนนี้แหละตอนนี้นี่นะ
Reloading.
ซ่อนว้าว อืม นี่แน่พวกกระจอกมันเองฉัน นี่นะคนนั้นแน่เหรอได้เดี๋ยวฉัน จัดการเองโอ้ไปกันตุ้ม นี่นะเอา เฮ้ยตอนเต้ว่าพวกเราหยุดยังไม่ได้ เย้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ในโลกมันสู้นะครับไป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 ที่บ้านอือ อะไรวะ โอเคตอนนี้แหละ นี่ เอาละตูมโจมตีพวกพวกเราจะยังไม่ได้ ว้ายโอ้เอาดิเอาดิครับ นี่โอ้สูงมากเลย เอานี่แหละตูมโจมตีสุดยอดไหม ว้าวเจ๋งจังว้าว เฮ้ยใครอนุญาตให้ศัตรูมาใช้ไม่ยอมหรอก ว้าวเจ๋งมากเลย น้อยแน่เอานี่ไปกินอืมโอเคตอนนี้แหละ สี่แน่สมหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวดึง แล้วใครมาเกิดอะไรตรงนี้
Enemy hit! Enemy spotted!
เกมบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิเออ
Sick as me.
ผมไม่ยอมหรอก มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยไม่มี ไม่มีอันนี้เลยเหรอ ไม่มีเอออะไรนะ ก็ตรงนี้ โอ้โหยิงก็ไม่ได้ด้วยเกมบ้าเลยวะเนี่ย อืม โอเคโอเค อืมรับอะไรก็ไม่ได้ อืมอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเฮ้ย อันนี้ ว้าวมีแบบนี้ด้วยทุกคน โย่แม่มันต้องไม่ใช่เวลาแล้ว นี่ไอ้กองส่วนนี้ก็ ไอ้กองมาโอ้ สูงมากสูงมากจริง โอ้ โอ้ยเกือบออกนอกรั้ว โอ้ โจมตีมาเห็นเห็นศัตรูอยู่ด้านหลัง โจมตี เออพวกเราจะยังไม่เลยแกเหรอ นี่สุดยอดอืม อืมอะไรวะอ่ะนี่ ฉันได้กินไฟออกมาจากส้วมนี่เลยสมหน้าไปเลย นี่ได้แล้ว โอเค นี่สุดยอดเลยเออเออว้าวฮ่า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  อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ กับม้าจอมพลังกับตัวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต้องสำหรับไปแล้วนะครับบ๊ายบายตามโอเคได้เวลาโจมตีแก นี่ไงยิงตามแม่งเลย นี่คือการโกง <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ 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 สุดยอดมาก นี่ มึง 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 อุ้ย อันนี้อัปเกรดใหม่ อันนี้อัปเกรดใหม่ นี่นี่นี่ว้าวอุ๊ยจุ๊เออ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย